สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆมาเดินชมสวนกันเนาะนี่มาข้ามแคระนะครับมาข้ามใบแคระหมอไว้เป็นต้นพันธุ์นะครับไว้เทียบยอด เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ มันเบอรี่นะครับผม มีไก่ใบแดง นี่นะครับมาข้าม ว่านนะครับแล้วผมเทียบยอดใบแคระไว้นะครับได้พ้นแล้วครับ มันใส่เพรมหน้านะครับเดินดูเรื่อยๆไอ้นี่เลยก็เลยจิกนะครับจิก หมอกนะครับนี่ก็ใส่ มันไกลเหมือนกันนะครับไกล เป็นหน้านะครับนี่ก็ทุ่งโมก มันไกลใบแดง นี่ได้เดียวต้นแก้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับรากออกแล้วนะครับผมต้นเนี่ยเชื่อได้นะครับเลยต้นไว้นะครับ ไปเดินชมเรื่อยๆเช้าๆ นี่ก็ปักเขียวนะครับฝั่งโน้น ธรรมชาตินะครับเสียงชมธรรมชาติยามเช้ารอบบ้านนะครับผมเหมือนกัน เพื่อนๆให้กำลังใจกันด้วยนะครับคอมเมนต์ให้ได้เข้ามาด้วยนะครับตามจะได้ มีกำลังใจในการทำต่อไปนะครับ ในนี่โกเมนนะครับเพื่อนๆโกเมนดอกที่ต้มๆนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหม พวกไอ้ฝรั่งแฟนซีอย่างไอ้นี่หงเป่าซื้อผมมาเทียบไป นี่แดงอยุธยา ช่วยเลยนะ เสียงฟ้านะ ตะโกนา นี่หมอม่วงนะครับ ปีที่แล้วเกือบตุยนะครับนี่ผมแก้ไขจนรอดนะครับ พันในเจ้างามใส่จี้นะครับผมลูกว่านมากเลยนะครับ ปีแรก คนปีต้องปีที่แล้วติดลูกนะครับแต่ถึงกับนอนจอนะครับ นี่มาข้ามส่วนปลานะครับเพื่อนๆ ใช้เวลาต้องดิบใบขัดกินข้าวหลวดไหมเลยนะครับ นี่มาดริดมาดริด ก็มาดริดเต็มบ้านนะครับมาดริด นี่ต้นแฝบนะครับ นี่ก็หมกเหมือนเดิม นี่ก็ตะโกหน้านะครับลำใหญ่ๆเลยครับผม มันเป็นหน้านะ ส่วนเปล่าส่วนบุ้ยน้ำนะครับ ตรงนี้ให้ไล่นะ หมอกนะครับนี่ผมเสียบไปหมดเลยนะนี่ถาบกิ่งนี้ถาบ ให้ตรงตำแหน่งนะครับผม นี่ ตอนนี้แพงนะครับแพงมาก 6,000 ว่านะครับรวมค่าคนรง โอเค ช้างแดงนะครับ อันนี้ก็ พวงยกนะครับคล้ายๆกับพวงโกเมนแต่ว่าสีออกสีเขียวนะครับผม รอดแล้วรอบนี้รอดแล้วนุ่งช่องตอนนะครับมีช่องตอน หน้าบงหน้าบ้านนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ จะชอบซุ้มไม้นะครับ ไม้ดอกนะครับ เดี๋ยวสักพักก็ออกดอกแล้วนะครับ พวงโกเมนสีส้มทั่วบ้านเลยนะครับ นี่พวงขาวนะครับ เริ่มทยอยออกดอกนะครับ แต่ช่อไม่ใหญ่เหมือนกับพวงครามนะ นี่นะครับ ก็จะเป็นพวงครามนะครับ ส่วนนี้ ฝั่งนู้นก็เป็นสวนป่านะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตู้อบบอนนะครับ แล้วก็หัวบอนไซ แต่ผมล้างรากนะครับ แล้วก็อบไว้นะครับ นี่นะครับ ไอ้นู้นก็ ไอ้นี่ก็จะเป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะครับผม ใกล้จะเริ่มออกดอกเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ สะตอนะครับ ทุ่งๆ นู้น ถึงโซนหลังสะตอก็เป็นมะฮอกกานีนะครับผม แล้วผมก็เอาพริกไทยนะครับ เกาะไว้ โอเคครับเพื่อนๆ เช้าวันพุธนะครับ ขอให้สุขสมหวังนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังทุกประการครับ กราบสวัสดีครับผม